วันนี้นะคะ
เอาน้ำส้มเปล่าจะกินที่ซื้อมาเปิดไปแล้ว
ได้ไปเจอในทวิตเตอร์นะคะเขาก็มีเมนูง่ายๆที่ทำได้จากของในเซเว่นนะคะ
ได้
มาลองมาให้ลองกันก็คือทงคตสึมายองเนสราเมงค่ะสำเร็จไหมเนี่ยเราสำเร็จไหมคะ
ได้
ช้อนโต๊ะคือไหนแม่
เนี่ยช้อนโต๊ะ
ก็คือช้อนกินข้าวใช่ปะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
เอาน้ำส้มเปล่าจะกินน้ำส้มไหม
เนื่องจากว่าเราได้ไปเจอในทวิตเตอร์นะคะ
ที่ซื้อมาเปิดไปแล้ว
เขาก็มีเมนูง่ายๆที่ทำได้จากของในเซเว่นนะคะ
ได้
มาลองมาให้ลองกันก็คือ
ได้ได้
ทงคตสึมายองเนสราเมงค่ะ ก็คือแบบดูหน้าตาแล้วก็ดูวิธีการทำแล้วมันดูง่ายดีค่ะ วันนี้นะคะหมอนัทก็เลยจะมาลองทำดูค่ะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าทำกันยังไงบ้าง เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ต้องมีมาม่ารสทงคตสึราเมงค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะมีมายองเนสนะคะ แล้วก็มีไข่ ไข่อย่างนี้โอเคไข่ไก่
ไก่ไข่ไก่
ใช่ วิธีการทำเริ่มแรกเลย ก็คือ เราจะ ดูก่อน <laughs> ดูวิธีการทำ โอเค เริ่มแรกเขาบอกว่าแม่ต้องต้มเส้นมาม่าให้มันเดือดก่อน อ่ะ อันนี้ต้มเส้นมาม่ามายองเนส แล้วก็ไข่ มีเท่านี้เลย ต้องเตรียมชามไว้ด้วย ไม่ต้องเติมเยอะ
อ่ะต้องใช้
ก็จะต้อง ล้างมือก่อน จากนั้นนะคะ เราก็จะต้องใส่ผงปรุงรสลงไปในนี้กับมายองเนสนะคะ ใส่ไว้ก่อนเลย มายองเนสสองช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะคือไหนแม่
เนี่ยช้อนโต๊ะ
ก็คือช้อนกินข้าวใช่ปะ อันนี้สองช้อนโต๊ะ
อะไรนะ อะไรวะต้มมาม่าใส่มายองเนสไม่เคยเห็น
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะทำให้คุณสมบัติกินนี่แหละ เดี๋ยวว่าเด้อ แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็ตอกไข่ลงไป เดี๋ยวเราต้องรอต้มน้ำก่อน โอเคค่ะ จากนั้นก็ต้มน้ำต้มน้ำแล้วก็ แล้วก็ต้มเส้นมาม่านะคะ
Few moments later.
โอเค จากนั้นนะคะ เราก็ต้อง ค่อยๆตักเส้นที่เราไอ้นี่ออกมาสะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำเย็น นี่ นี่คือวิธีการต้มมาม่าของ หมอนัทเอง สะเด็ดน้ำเย็น ค่อยๆเอาน้ำนะ ค่ะตักต้มเส้นมา แล้วค่อยเท นี่ค่ะค่อยๆตีนะคะค่อยๆตีไปเรื่อยๆ แม่ปิดยังไงอ่ะ เออเสร็จแล้ว แต่ว่าต้องต้องต้มไข่ปะ
แล้วไข่ต้มใช่ไหม
อืม
เป็นลูกใช่ไหม
อืม
เอาไปเลย
แม่ใส่
พ่อจับเวลาให้ห้าทีเลย
พี่แม่แต่มันอร่อยอยู่อะ แต่ว่ามันมีมายองเนสมันไม่ละลายอะต้องทำยังไงให้มายองเนสละลายอุ่นไหม
เข้าไมโครเวฟยังง่ายเลย
ใช่เหรอ
ใช่
สำเร็จไหมเนี่ยเราสำเร็จไหมคะ
นี่หนูจะเอาหวีทำอะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวใส่ในน้ำนี้ไง นี่ค่ะนี่เลยมายองเนสนะคะ ใส่น้ำมันเจียวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวกำลังรอไข่ต้ม แล้วก็กรอบ โอเคนี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเอาไข่ นี่นะคะ โอ้เป็นอย่างนี้เลยเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะดูเลยนะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะคะว่าเป็นไง อืม ฮะ อืม
อร่อยไหม
อืม
โอ้โห
อร่อยมาก อืม เยอะเลยจ้า
ทำไม
หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันเกลี้ยงแค่ไหน นี่หมดแล้ว สำหรับวันนี้นะคะก็ กินอิ่มแล้วนะคะแล้วก็เมนูนี้ถือว่าผ่านอยู่นะคะ หมอนัท confirm ไปลองได้เลยค่ะทำง่ายนะคะแล้วก็แบบวัตถุดิบนิดเดียวเองต้องไปลองกันเยอะๆนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย